ซ้ำยาวลงมา ยาวลงมาปั๊บมาเจอ มาเจอราวบันไดแล้ว อันนี้ชั้นสามนะครับ เจอราวบันได นี่ชั้นสามลงพลูดไปชั้นใต้ดิน อืม ระยะทางสี่ชั้น คนรถยังปฏิหารย์ เหลือเชื่อที่นี่ห้างเซียร์รังสิต ขณะนี้เวลา เที่ยงคืน เที่ยงคืน
นี่ครับหลายคนเห็นคลิปแล้วก็งงมากนะครับว่ารถจู่ๆทำไมถึงมาโผล่กลางห้างได้ในสภาพที่ยับเยินครับเป็นเหตุการณ์ที่ระทึกนะครับคุณผู้ชมครับรถ ฟอร์จูนเนอร์ คันดังกล่าวครับเบรกไม่อยู่มีการพุ่งจากห้างสรรพสินค้าชื่อดังชั้นสามนะครับลงไปชั้นหนึ่งอยู่บริเวณในห้างนะครับไม่ใช่ลานจอดรถนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าคนที่เห็นคลิปเนี่ยอึ้งมากครับเพราะว่ามีการแชร์คลิปอยู่ในโลกออนไลน์โดยเฉพาะในโลก TikTok นะครับเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมมีการแชร์เหตุการณ์รถยนต์คันนี้ ตกลงจากชั้นสามในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านรังสิตนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันลงมาทับร้านกาแฟที่อยู่ตรงชั้นหนึ่งนะครับได้รับความเสียหายสภาพพังยับเยินทั้งร้านและก็รถ ข้อมูลจากทางตำรวจนะครับพันตำรวจโทประสิทธิ์สมบุญจิตครับรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.คูคตเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านของเออวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับโดยเป็นช่วงเวลาห้างสรรพสินค้าเนี่ยปิดแล้วครับชายอายุ สี่สิบห้า ปีครับเคยทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ขับรถยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูนเนอร์สีดำมาหาเพื่อนที่ห้าง ก่อนที่จะมีการขับรถลงจากลานจอดรถชั้นสาม ขณะที่รถยนต์เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นเรื่องการบังคับเลี้ยวครับเบรกไม่อยู่จึงพุ่งชนกระจกของห้างทะลุและไปชนราวกั้น จนเหล็กกั้นร่วงลงไปที่ชั้นหนึ่งเหล็กกั้นพังนะครับแล้วก็รถเนี่ยร่วงลงไปที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นร้านกาแฟ หล่นลงไปทับร้านกาแฟครับและตัวรถได้รับความเสียหายมากคนขับบาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลพนักงานสอบสวนนะครับมีการให้แพทย์เนี่ยตรวจเลือดนะครับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดดูซิว่าเกินที่กฎหมายกำหนดไหมเมาไหมนะครับมูลค่าความเสียหายทางห้างเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการประเมินในส่วนของรถเนี่ยเห็นว่ามีการเคลื่อนย้ายไปไว้ที่สถานที่เก็บของกลางของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วครับ